สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2565 เจ้าแรกจ้ะพี่น้องจ๋า แมงปอปีกบาง งวดที่แล้วนี่ก็เข้าบ่ทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแมงปอปีกบางนี่ เข้าเกือบทุกงวดเลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นก็สิหลายตัวแน่เนาะค่ะเนาะ เลขสามตัวเป็นดอกจันสีแดงๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยเข้า 0770 เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขสามตัวหลุด แต่ว่าเข้าเลขสองตัวบนล่างนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขสองตัวสองหางนี่สิมีอยู่เก้าหางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขมันก็สิหลายตัวแหน่จักหน่อย พี่น้องก็คัดๆ เบิ่ง จับๆ เบิ่งว่ามักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแมงปอปีกบางนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม ได้นำตัวเลขไปเป็นแนวทางซื้อสลากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะ สองตัวล่าง สองตัวล่างตรงๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า 39 30 59 แล้วก็ 50 เลขสี่หางค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วนี่แอดแพนแพนนี่เข้า 70 เข้าสาม ชุดสามตัวเนาะค่ะ แต่ว่าเข้าสองตัว ชุดสามตัวนั้นหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้เอามาให้เบิ่งให้ชมอีกค่ะ ชุดสามตัวก็ลงให้ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลื่อนเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ กดเข้าเบิ่งในช่องยายวันพาส่องเลขแล้วก็เลื่อนเบิ่ง เลขคำนวณก็ลงให้แล้ว เลขวิ่งก็ลงให้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางของยายวันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแมงปอปีกบางด้วยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชม ได้เอาไปเป็นแนวทาง ได้นำตัวเลขไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 เจ้าสุดท้ายหนุ่มบรบือค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายเติบ หลายงวดค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ลงให้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดหนุ่มบรบือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขให้เพิ่นให้มาก็สิมีหกหางหกตัวหกชุดจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะได้มีกำลังใจหาเลขเด็ดๆ เลขแม่นๆ มาฝากมาต้อนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า มื้อนี้อาจสิมีบิ๊กเซอร์ไพรส์แน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวประมาณ 10 โมงเที่ยงเดี๋ยวสิไลฟ์สด ขอหวยแม่ตะเคียนให้เบิ่งนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ รอชมรอติดตามนะคะ วันนี้วันที่ 26 กรกฎานะคะ โอ้ มิถุนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ